ຄືທາງນີ້ນະຕິດພຽງເສົາພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າທາງນີ້ມັນບໍ່ແມ່ນໜ້າບ້ານເດ້ ຕິດພຽງເສົາທາງນັ້ນນະ ມັນທາງໜ້າບ້ານນະ ເຮົາຕິດເຂົ້າໃນຈັກໜ້ອຍ ເພື່ອໃຫ້ມັນເຫັນຫຼ່ຽມເສົາເດ້ ໂຊ
ເສົາ
ບໍ່ແລ້ວກໍເສົາໂຊເນາະ ແລ້ວ
ເສົາໂຊ ແມ່ນໂຊເສົາ
ເສົາເປັນພະຍາດນະ ບໍ່ແລ້ວກໍ ເອົາ ຊື່ລູກ <laughs> ໂອ້ຍ
ທາງບໍ່ຕາແລ້ວໄປຮອດ
ເນາະ ບ່າວຫວຽດ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ບໍ່ຕ້າແມ່ອ້ອຍ.
ໂດຍ ຜູ້ລະ 10 ໃບຂຽວ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນໄດ້ 10 ຂ້ອຍຍັງ 20.
ເອີ.
ຕັດໄມ້ເຂົ້າລອບນີ້ຂອງແຫ້ງອີກ.
ຕະນົມ ຊ່າງເພິ່ນບໍ່ມາດ້າມສອງສາມມື້ໜຶ່ງກໍ ເຈົ້າຄຽດປານນັ້ນບໍ່? ບໍ່ມີວຽກແລ້ວ ເບິ່ງຄົດເຫຼັກຫຼິ້ນນີ້ເບິ່ງ <laughs> ມາໃຫ້ກວ່າ ລວດໄຟຟ້າເນາະ. ຮະ
ລະຄົດຖືກຢູ່ໄດ໋ນີ້ນະ.
ຖືກແລ້ວບໍ່?
ຖືກແລ້ວ ຊິເຮັດເລີຍ
ໂອ້ ເນາະ.
ໂອ້ຍ ຖືກແລ້ວລະຄົດນີ້.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເວົ້າຫຍອກຕານົມເພິ່ນດອກ. ໂອ້ ໂຕນີ້ນີ້ຄົດອັນເຮັດຄານເປແມ່ນບໍ່ເນີ້ຍ?
ແມ່ນ ຄານພຸ້ນຄານລູກໝົດເລີຍ.
ເອົາເນາະ ຖ້າເບິ່ງບັດມັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄດ້ງາມກໍໄດ້ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ແລ້ວ.
ມື້ອື່ນກໍແລ້ວ.
ເອົາ ສະບາຍດີ ຈູຈ້າໄວ້ ຈູຈ້າໄວ້ ອ່ານໃຫ້ລົດອີກແລ້ວ. ເຮັດເບິ່ງ ເຮັດເບິ່ງ ເຮັດເບິ່ງ. ເອີ ຫ່ານ ຂີ້ມູກກໍຍ້ອຍຢູ່. ບໍ່ແມ່ນແມ່ຕະລັກເອົາໝູໃຫ້ກິນອີກບໍ່? ຮະ?
ໃສ່ຝາອ້ອຍເດີແລ້ວ.
ແມ່ນບໍ່? <laughs> ມັນໃກ້ປາອ້ອຍຕິ ເສືອອ້ອຍມາໃກ້ວ່າຊັ້ນ. ເອົາໄດ້ເວີຍ ເອົາແຮງວ່າໄຂ້ຫວັດໃຫຍ່ລະບາດມາອີກແລ້ວເດ້ນີ້. ມັນມາກໍມານຳອາກາດຊີ້ແລ້ວຂອງ ດຽວຮ້ອນດຽວໜາວພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາຫຍັງມັນຊິຮັບມືທັນເວີຍ. ຮະ ຈັ່ງໃດກະຂໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ ກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າຢູ່ທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດນຳເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ກະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວຕ້າບ້ານເຮົາຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບ່າວຕ້າເອງກະຖືວ່າບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາທາງບ້ານທາງເຮືອນສາວຕ້ານີ້ກະເກືອບ 4 ມື້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ 4 ມື້ 5 ມື້ນະ. ເພາະວ່າໄປນຳພະອາຈານນີ້ໄປ 3 ມື້ 2 ຄືນພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ວານນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາ ก็พอดี เป็นมื้อที่4ที่5เนาะก็ได้ขึ้นมาเฮือนสาวต้าเพิ่น เวียกงานก็ยังคือเก่าแหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่าวต้าบ่ได้ขึ้นมาเนาะ บ่าวต้าบ่ได้ขึ้นมาแล้วก็พอดีว่าทาง สร้างเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นมาเนาะเพิ่นก็ เอาโอกาสตอนที่บ่าวต้าบ่ได้ขึ้นมาเนาะเฮ็ดเวียกรวมอยู่ทางบ้านเพราะว่าทางบ้านนั่นเพิ่น เฮ็ดทางเนาะเฮ็ดทาง เบตงบ่หรือว่าเบตง ปูทางคอนกรีตพี่น้องเนาะ ออกมา จากบ้านออกมาหาทางใหญ่แต่ว่าตอนนี้จักได้จักแมตรล่ะปูทางทางบ้านน่ะได้หลายเติบแล้วบ่
บ้าน100 กว่าเมตรอะไร
เออไวอยู่ซั่นเนาะ เอ้า ผู้บ่าวไทยมาหาน้องปลาบ่เนี่ย
น้ำบ่
ฮะ
ประมาณนี้นี่กูอยากเข้าบ่
ไผ เห็นรถใหญ่ออกมาแต่เฮือนน้องปลานั่นแปลกๆเด้นี่รถไผวะ บ่เป็นผู้บ่าวไทยบ่
หนุ่มไทยใจเกินร้อยยัก
ตัวให้พี่ไปเรื่องนี้
ป้ายเหลืองบ่
น้องอยากเราเช่ารถเด้
เออ
ว่าตำรวจได้
ฮะ ว่ามายังจ้ะ เนาะ
มาเฮือนน้องป่าเนาะ
นี่ยังเราวับอยู่
สบายดีพี่น้อง
โดยสบายดีสบายดี
มีเมียได้
โดยเนาะสบายดีเพิ่นว่าโยลงไปมัดเล็กนี่จะก็ได้กินต้มไก่จักเพิ่นว่า
ย่านแม่นอยู่ข่อยว่า โทรมาคนไทยอยากกินต้มไก่แต่นุ่มนะ
เอาเนาะ มัดเราได้ กะ คือว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางบ้านกะหากลังเป็นปีแรกพี่น้องเนาะที่ระดม เก็บเงิน
วันนี้เพิ่นสิเก็บเดือนละแสนนะบ่ต้าเอ้ย
แม่นบ่เอา
เดือนละแสนเพิ่นน่ะได้ยินเพิ่นเว้ากันนะ
เพิ่นว่า บางครั้งมันงบตัวนี้หมดเพิ่นว่า
เอา
จัก
ห่างได้100 กว่าเมตรดิ
แม่น
โยเนาะ100 กว่าเมตรนี่ก็
จากประตูคงเลยให้ถอยไปเห็นเด้
ชัว
สนามเฮียน
ชัวรักเสาเลยดิ
เด้ตะนุ่มเอ้ยอยู่ใจเขาอยู่พี่
100 ปลายเมตรแล้ว
อย่าถึง
แต่ว่าเมียให้
อย่าถึงสักเบื่อเขาเนาะ
ข้อเสียอันของเฮือนใกล้ทางยามนี่นี่
ยานมา
ขี้ฝุ่น
เพราะบนตกแต่เลย ยานนะเนาะ
ปะจังชั้นหามขึ้นไปเหนือทางปะตะนุ หามบ่ หามไปเหนือทางนะ ให้น้องไว้ตามมัดได้มิ
มันบ่เป็น
เอาสิไล่ให้ดอกไว้ 50,000
จะมัดมาข่อยสิจับให้
นะ เนาะบาทนี้
เป็นบ่มักยามันแล้วล่ะ
บ่เคย ได้เลย
นะ
เอ๊ยยังอยู่เนาะ
ไม่ไหน เออแล้ววันนี้ไหน
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ต้าก็ บ่เป็นมัดคือกัน
เด็กมันบ่ถึงบ่
ยันนะยันมันลุยก่อนมันนี่
มาต่อนะ
ฮะต่อบ่เล็กเล็กเฮาไปแต่พ่อที่เล็ก
อ๋อ
พ่ออยู่ว่า
มันเหลือ
พูด
คนอยู่พี่กล้องอยู่พุ่นบ่อันนี้
บ่เหลือแล้วเนาะยังคัน
เอาก็ให้เบิ่งเนาะ
คือเบิ่งอธิบายเข้าใจก่อนเนาะ
การปรุงยังไง
คือทางนี้นะติดเพียงเสาพี่น้องเนาะเพราะว่าทางนี้มันบ่แม่นหน้าบ้านเด้ ติดเพียงเสาทั้งนั้นน่ะมันทางหน้าบ้านน่ะเฮาติดเขาหน้าจักหน่อยเพื่อให้มันเห็นเหลี่ยมเสาเด้
โต
โซ
เอาเสา
อืม
บ่แล้วก็เสาโซเนาะ
โซ่ เสา
แล้ว
เสาโชว์แม่นโชว์
เสา
โซ่หน้าบ้านไหน
เสา
เป็นพยาธินะบ่แล้วก็
เสาเป็นเนี่ย
เอาเสาโซ
โยแล้วตัวหนึ่งจอยตัวหนึ่งตุ้ย
เอาบ่ตาเฮามาที่พี่เฮามา
แต่ก็ยังไข่เลย FC เพิ่นถูกใจนำอยู่
มักต้นกา
บอกเพิ่นว่าอีกแล้วจะว่าตุ้ยกลางนะ
สิได้คือว่าตุ้ยกลาง
เอาเสากลางมันเปกบ่เด้เพราะว่า
อ๋อ
แล้วสองหน้า
เพราะว่าเพิ่นก็ออกมามันเอาเลยคันได้ปาดกับปาดเนี่ย
เพื่อน ผู้ว่าว่าสี่ช่างห้าช่างแล้วเปลี่ยนกันไปกันมานี่ ตะนุ่มจนนึกว่าห้วยสรุปไผกันแน่ว่าเป็นช่างว่าซั่น เอามืออื่นจักว่าสิผู้ใหม่จักมานี่
แม่นแล้ว
เบิ่งให้บัว
ที่จะไปกันแน่
เนาะ
จำหน้าแทบไม่ได้ติ
เนาะบ่เฮ็ดช่วยเพิ่นหลายคนดอกเพราะว่ามาเวียดเพิ่นก็เคยเป็นนักวิศวกรมาก่อน
เออผมก็เคยเป็นช่าง
โอ้ผมเคยเป็นได้เลย
โอ้ยเรื่องงานเล็กนี่บ่ต้องเว้าก็ข่อยก็ได้
ว่าถ้าก็มักเป็นอยู่นะยันมัน งำมานะ
ข่อยเฮ็ดบ่เป็น
ที่คนไปน้ำอ้ายจีนหมด
บ่
โอ้
เอ่อ
จบการสร้างเลยวันนี้
เป็นภาษาจีนเนาะโอ้ยแต่น้องเว้ย เว้ามานี่ ข่อยเว้าได้เบิด
ก็คือเว้าแหละเนาะ คืออันเสา
เหงาะไง
คือเสานี่ก็
เงินบิด
เอาอันเฮ็ดเป็นกันนะนี่ทาสีขาวนี่ใช่ สีขาวนี่ก็สีเฮือนเลยสีขาวโอ้ย
แม่น
งามต้อง อันเจ้าชื่อสีถังนึงเท่าไหร่ก็
ใจละวะนี่ก็
ถังน้อย
เอ๊ะที่นี่เนี่ยตั้งไว้แหละ
ทางน้อยบ่จักจำบ่ได้2,500บ่จักทางน้อย
ประมาณ2,500บ่ พอสีอันโตเฮือนนี่เบิดได้หรอแต่เนาะ
มันแล้ว
อ๋อยังแต่สีของพื้นเนาะ เออ
นี่ก็จำบ่ได้ปานใดเพราะว่าซื้อดนเลย
นี่ชาวต้า ไปกินตวดด้วย ตวดที่ปลาบ่
บ่
ฮะ
เอาหัวใจ
เพราะ
ว่า
โอ้
ก้อยปลาหมดเลยนะ
เออเป็นไง
โอ้สบายดีเด้อ
เอาทางเพิ่นกินเลยฮะ
โดยอ่ะ
เ
โอ้
ก้อยเอา
ออยาดอกคะแนนทางเพิ่นได้กินนะ
แล้วก็ ทอดหัวใจหมู
มันยังหมานี่มันสิเป็นหยังคืออันนี้แท้นี่
เออมีโทษหัวใจ เอา
เออมันอะไร
ไปเดียวว่าทางท่านที่กินข้าวนะกำลังสิเร่งอยู่
กิน
เออเอาโอเคฉันใจเย็นๆก็ได้ใช่ ว่า กูแม่นทางบ่ได้พาวดอก แต่พอจังไว้ดอกเนาะ
อ้าว
แต่พอจังไว้ดอก ได้เฮ้ย คือบ่ปากไง บ่สบายแล้วฉันงุ่มอยู่
บ่มันเบิ่ง คือแปลกๆว่าคือเคยเห็นหน่อยนะ
เคยเห็นอยู่ป่ะ
เบิ่ง
เคยเห็นป่ะ ตัวเพิ่นเยอะตัวเพิ่นเยอะเลขยังเจ้าตัวเพิ่นเยอะ เลขที่ออกว่าเด้อว่าเด้อ เห็นว่าอันลูกสาวค่อยตัววานนี่เลขเบ้เรา
แลออกไหม
เจอแล้ว ชื่อแล้วเพิ่นว่าวานนี่ ขึ้นรถแบ้ แบ้อยู่เลขแบ้ว่าลาเชียว เลขแบ้ว่าเชียว
ขาขาว
น้องมินนี่บอกเลขแบ้ได้บ่เนี่ย น้องมินนี่บอกเลขแบ้แล้ววานนี่
อย่าดอกแม่ก็แม่ดอกแม่บ่ออก
ขึ้นรถขึ้นมาแบ้แล้วว่ะ
ที่ออกหาชีพ
แบ้ว่ะนะ50ก็เลขแบ้แล้ว50
หาชีพเลยแค่
เดี๋ยวเฮ็ดได้ใช่แล้วฟ้องใช่
นั่นเนื้อมักนะ
เนี่ยเรามาหาชีพนะ
ลูกสาวบอกแล้ว มากก็ชื่อแล้ว
เด็กแม่ดิ
แบ้
ใส่เงินได้เนาะ
มือนี่จะได้เทที่คันเนาะ
เอ๊ะ
เพิ่นมีแล้วเพิ่นไปที่แล้ว
แต่ว่าได้เท
แต่เทคานเพราะว่าเขาตั้งกับบ่ได้เพราะมันอ่อน
เทคานแล้วหรือเมื่อเลยเพิ่นว่า
ถ้ามันตกแข็งเพราะว่าลูกติ้งเขามันนักได้
โอ้
คือว่าตาเทคานแล้วหรือเมื่อเลย
ฮะ
มันบอกคือเขา
แล้วแต่เลย
นี่ก็ตกแต่งน้ำลายขึ้น
ถ้าเขาติดเจ็บนี่ ติดพื้นเจ็บนี่ เขาติดเลยก็ได้บ่นี่
แล้ว
เทแล้วหรือเมื่อว่าฉันเมื่อก็เมื่อเวทเมื่อก็เมื่อ
อ๋อเนี่ยแล้ว
อยากเมื่อกับย่างเมื่อ เฮ็ดอันหาเก็บขวดกระป๋องกระป๋องเมื่อทางอะไร เฮ็ดได้จ้ะ
บ่อยากเมื่อก็เมื่ออยากเมื่อก็เมื่อ สรุปเมื่อคือเก่า ได้อันด้วยแล้วนะเพิ่นน่ะบ่
ได้หรือเปล่า
ตอบเลย ชอบอ่ะ เพิ่นแล้ว
มาตัวแต่ว่าทางเวียดยังบ่เกะกะเพิ่นเนาะ
มันเล็กมัน โยซอยเพิ่นก่อน พอแล้วไว้
เอาลูกแค่เหรอ
ถามน้องแววตาอยู่ได้นี่
เอามางามไม่พุ่นให้
ทาง FC เพิ่นยังถามหาอยู่บ่เห็นมาแล้วว่าซั่นเนาะจักว่า
ว่าจะได้
ไปน้ำนมไทยแล้วจักว่าซั่น <laughs> ไปเฝ้าสวนมันแล้ว
ไปเผาสวนมันพี่น้องเลย
ใกล้สิแล้วแล้วบ่
ยังอยู่เนาะยังบ่หลายปานใด แต่ว่ามันต้นมันแบบบางอันก็ มีบางอันก็บ่มีสินะมันบ่สมบูรณ์บางอันก็
มาบ่ตาก็ให้ตาแม่เพิ่นละลงกลผู้ใดอยากได้ก็ลงไปกล
เดี๋ยวนี้ป้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
อยากป้าป้าแล้วผู้ใดลงไปกลกับผู้นั้นได้
ไปสิบ่ลงไปก้นจะบ่เนาะ
ผู้ใด บ่ลงไปกลก็บ่ได้ เห็นได้ฉันบ่มีเวลาลงไปกลได้อยู่บ่ฉันได้จักล้าน
ถ้าได้แม่ละถ้าแม่แล้วว่ามันเป็นสองส่วนเนาะส่วนหนึ่งได้2 ล้านแล้วอีกส่วนหนึ่งจักได้จักล้าน
ไปแต่ปลูกไปต่ออยู่บ่ ໂອ້ ເນາະ ບໍ່ໄຫວວ່າຊັ້ນ.
ບໍ່ໄຫວແລ້ວ.
ເອົາເນາະ ພໍດີວ່າມື້ກ່ອນນັ້ນ ທາງແມ່ອ້ອຍເນາະ ເພິ່ນກໍໄດ້ຝາກເງິນມາຊື້ແນວກິນແດ່ ແລ້ວກໍຝາກເງິນມາໃຫ້ລູກບ່າວໜຸ່ມແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍຝາກໃຫ້ນ້ອງເວວຕາແດ່ ບ່າວຫວຽດນຳ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ເພາະວ່າບໍ່ເຫັນມາຫຼາຍມື້ແລ້ວວ່າຊັ້ນ.
ກະເປົາແປ
ຝາກໃຫ້ເພິ່ນແດ່ເດີເນາະ.
ຄືເຮົາອອກມາຂ້າງນອກກໍໃຊ້ຈ່າຍເນາະພີ່ນ້ອງ ອອກມາຈາກເຮືອນແມ່ນໃຊ້ເງິນໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນໆ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ຍ ວ່າອຸ່ນໃຈອັນນຳເງິນເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍກໍໄດ້ໄປທ່ຽວກັບພະອາຈານກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າ
ຈະໄດ້ມ່ວນຢູ່ບໍ່?
ຄັກຢູ່ເນາະ ມ່ວນຢູ່ ແຕ່ວ່າໄປນຳພະອາຈານແຕ່ລະເທື່ອນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າເວົ້າດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັກໜ້ອຍຊິວ່າ ໂອ້ຍເນາະ ມີເງິນມີຄຳແທ້ ໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວໄດ້ເລີຍຊີ້ນະ. ທຸກຢ່າງວ່າແລ້ວກໍໃຊ້ຈ່າຍແຕ່ລະອັນນັ້ນ ແມ່ນທັງພະອາຈານເພິ່ນເປັນຄົນອອກໃຫ້ໄດ໋.
ເພິ່ນອອກໃຫ້ຈ່າຍໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ ຢ່າງເຊັ່ນກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກໍເພິ່ນຈ່າຍໃຫ້ຊີ້ນະ. ແມ້ກະທັ່ງນ້ຳມັນລົດນ້ຳມັນລາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແບບຄ້າຍຄືທຸກຢ່າງນຳເພິ່ນ
ແມ່ນ ແມ່ນ ພາກັນເວົ້າກັບບ່າວແສນນັ້ນ ຈົນນັກອາຍໄດ໋ ຈົນນັກອາຍເພິ່ນ.
ໄດ້
ເອົາເນາະ ກິນເຂົ້າແຕ່ລະຄາບກະວຸດວ່າ ເທົ່າໃດຈ່າຍເນາະ. ເພິ່ນກໍໃຫ້ພີ່ວຸດພີ່ໃໝ່ແຫຼະຈ່າຍນະ ຈົນເວົ້າກັນພຸ້ນແຫຼະ ໂອ້ ເນາະ ເຮີ້ຍວ່າ
ຄືຢາກອາຍແທ້ເນາະ.
ແມ່ນ ມາຫຼາຍຄົນຊິສິ້ນເປືອງເພິ່ນແດ່ວ່າຫັ້ນນະ. ເອົາເນາະ ແຕ່ທັງນີ້ທັງນັ້ນກໍຂອບມົກຂອບໃຈເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນຊັກຊວນໄປ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ເຫັນຫຼາຍໆທີ່ຫຼາຍໆບ່ອນ ບ່ອນໃດທີ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນກໍໄດ້ເຫັນນະ ບ່ອນໃດທີ່ບໍ່ເຄີຍໄປກໍໄດ້ໄປ. ແຕ່ຈັ່ງວ່າ
ຈະໄດ້ຄລິບເຈົ້າແລ້ວ
ຈັກໜ້ອຍຊິວ່າ ໂອ້ຍເນາະ ໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວໂນ່ນນີ້ນັ້ນ ມີເງິນມີຄຳແທ້ຊີ້ນະ.
ທີ່ຈິງບໍ່ມີແຕ່ກໍໄປໄດ້
ໄປໄດ້ ແມ່ນ ບໍ່ມີກໍໄປໄດ້. ຈົນອາຍຍັງເວົ້າຢູ່ເນາະ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ມັນຄືເຈົ້າເຫັນແລ້ວ ເພິ່ນມາກະໄປນຳເພິ່ນເນາະ ແມ້ກາເຟຈອກໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງຈ່າຍໃຫ້ ຈັກຊ່ຳໃດແຫຼະ.
ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງນະ ເພິ່ນດູແລໃຫ້.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າພີ່ວຸດດອກເປັນຄົນຈ່າຍກໍໄດ້ <laughs> ພີ່ວຸດພີ່ໃໝ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປນຳກັນ ກໍທາງວານນີ້ກໍນິມົນເນາະ ທາງພະອາຈານເພິ່ນອອກໄປສັນເຂົ້າເພນຢູ່ນາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດີໃຈບ່າວຕ້າເອງກໍໄດ້ເນາະ ທີ່ເພິ່ນໄປໄດ້ ເພາະວ່າຕັ້ງແຕ່ແມ່ນເພິ່ນມານີ້ບໍ່ເຄີຍແບບວ່າໃຫ້ເພິ່ນອອກໄປຊັ້ນຈັກເທື່ອຊີ້ນະ. ຢ້ານວ່າ ໂອ້ເນາະ ເພິ່ນແບບຈັ່ງໃດ ແບບຢູ່ບ້ານເພິ່ນກັບບ້ານເຮົາ ມັນການ ແມ່ນ ການຢູ່ການກິນ ຫຼືວ່າບັນຍາກາດ ຫຼືວ່າແມ້ແຕ່ກະທັ່ງເນາະ ທີ່ຢູ່ອາໄສຊີ້ນະ ກໍເລີຍບໍ່ກ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍບໍ່ກ້າຊວນ. ຢາກເນາະ ຢາກໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກະບໍ່ແມ່ນວ່າ บ่อยากให้กินได้พี่น้อง อยากให้กินอยู่ แต่ว่าเฮ้ย ลางเทื่อกับมัน <laughs> ย่านแบบว่ามันเพิ่นสิคือบ่เท่นะ คือมันสิคือบ่นู่นนี่นั่นเนาะ เมื่อวานนี้ก็เลยลองเบิ่งพี่น้องเนาะ ถือว่าทางพระอาจารย์เพิ่นก็บ่ได้ถือโตอิหยังเนาะ ก็เป็นกันเองพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สาธุหยังว่าเนาะ ที่ว่าเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย ถือว่าเป็นบุญเนาะ ทาง
เอาไก่เพิ่นมัดแขน
ทางครอบครัวบ่าวต้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่า
เปียกเบิดติ
แม่นๆ เพิ่นก็
เพิ่นปัดเป่าสิ่งบ่ดีให้
เฮ็ดจั่งใดซะเนาะ เอ้า เอ้า เว้าแล้วก็เข้ามาเรื่องอันนี้ก่อน เว้าหลายพี่น้องเนาะ ลามไปแล้ว <laughs> ไปนั่งพุ้นซะเนาะ นั่ง
มือเป็นบาดเลย
มาหยังอะนะ ป๊อดโธ่เนาะ
บ่เป็นหยังเถอะก้า โอ้ หากะยา
บ่กินบ่
ปาดไว้แน่ บ่ปาดกะยา ปาดไว้แน่
อะไรงูนั่นไอ้เวียดใช่แน่
งัวเจ้าบ่ บอกตกพูดแล้วนะ งัวเจ้า อันน่ะ บ่ค่อยมีแต่ผู้สุก เนาะ อ่ะ กี้ว่าสิให้แต่บ่าวเวียดนะ บ่าวเวียดมัดเหล็กว่ะเนาะ
บ่มี
ข่อยได้ค่าจับกล้องเด้
เออ หาเนาะ
เสียดหาโมงก่อน
เอาค่าจับกล้องอีก ว่าข่อยว่าอยู่ ว่าแต่บ่ชวนน้องแววตากับบ่าวเวียดมามื้อนี้นี่ ยันได้ลักใส่น้ำมันได้นั่นนี่ว่า ซื้อก่อนเนาะ นั่นว่าซื้อเบิดก่อนนะนี่
หมูป่าอ้อยบ่ แม่นหยัง
น่ะ เบิ่งดูว่าจักว่ามานํจักนี่
ว่าซื้อหลายปานนั้นบ่
มื้อนั้นมันออกหยังก็มื้อนั้น จนลืม
มื้อใด
ล่าสุดน่ะ
ล่าสุดวันพุธ
วันพุธ
จำบ่ได้
จักแล้วข่อยบ่ซื้อเลข ข่อยบ่เลขปลา
โอ้
เลขปลา อันป้ายรถพระอาจารย์
โอ้ นี่มันโดนนานมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ย วันที่อะไร
แต่ว่าเลขอันท้ายบิลท้ายบัตรพ่อหมู่จักหั่น
บอกบ่ได้เนาะ
จนลืมมาสิ
วันที่อะไรนี่ ข้างวันที่อะไรนี่ วันที่ 18 บ่
ไป
โอ้ย โอ้ย วันพุธ วันที่ 19
โอ้
เดือนแล้วบัดนี้
เดือน 2
โอ้ ชั่วเนาะ โดนเละใช่ไหม
เจ๊น้ำถุงมันบ่ได้มีหยัง
บ่ได้มีเงินดอกพี่น้อง มีแต่
ใช้มือ
เอาเนาะ พอดีว่าแม่อ้อยเพิ่นฝากให้ตั้งแต่มื้อนั้นพุ้นแหละเนาะ แต่ว่าเจ้าบ่ได้มา
ใครได้เนาะ น้องแววตาเนาะ
ว่าได้ไปต่อชื่อเช้าเนี่ยนี่
มันเล็กนิดเดียวนึงก็ โอ้ย ไม่ได้ปานใดก็ได้
สาวต้าก็บ่แม่นใช่บ่ได้จัก
เบิดแล้วบ่สาวต้า
เออ ทำกันเนาะพี่น้องเนาะ กับสาวต้า ผู้ละปึก
ผู้ละปึก
ซื้อยากินนี่แหละ
เป็นหยังด้วยซื้อยากินบัดนี้
เอ้า เป็นไข้แหละ
โอ้ย ของแนวอยู่ใกล้ป่าอ้อยเนาะ ของหมูป่าอ้อยแห่งหลายอยู่
โอเค อ่ะ ผู้ใดได้ใบเขียวได้หน่อย ผู้ใดได้ใบแดงได้หลาย ไผจะเอาใบแดงใบเขียวอ่ะ
เออ ใบแดงก็คุณค่าสำคัญเด้บ่
น้องแววตาซื้อดุเนาะ เอาซื้อดุ <laughs> โอ้ย
ทางบ่ตาได้ไป
ເນາະ ບ່າວຫວຽດ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ບ່າວຕ້າ ແມ່ອ້ອຍ.
ໂດຍ ຜູ້ລະ 10 ໃບຂຽວ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນໄດ້ 10 ຂ້ອຍຢ້ານ 20.
ເອີ ຂອງເຈົ້າ 20 ໃບແດງເນາະ. ແຕ່ວ່າມູນຄ່າສ່ຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າ
ໂອ້ຍເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈເນາະ ທາງແມ່ອ້ອຍຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຝາກເງິນຝາກຄຳເນາະ ໃຫ້ກັບທາງຊຸມລູກເນາະ ພໍໄດ້ຊື້ນ້ຳເມືອກນ້ຳມັນເນາະ. ຈັ່ງໃດຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ໄປທາງໃດມາທາງໃດຕະຫຼອດປອດໄພເນາະ ອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເດີ ສາທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສັ່ນເນາະ ບໍ່ແມ່ນສັ່ນຫຍັງ ສັ່ນໜາວນີ້ກໍແມ່ນ
ໃຈເນາະ
ສັ່ນໜາວສັ່ນດົນນີ້ກໍແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແລ້ວກໍຂອບຄຸນເນາະ ທາງແມ່ອ້ອຍ ແລະ ບ່າວຕ້າເນາະ ທີ່ວ່າເອັນດູ ທາງແມ່ອ້ອຍເພິ່ນເອັນດູທາງສາວແວວ ແລະ ບ່າວຫວຽດເດີເນາະ. ຂອບຄຸນຫຼາຍທີ່ວ່າແມ່ອ້ອຍເພິ່ນຝາກເງິນມາໃຫ້ ທາງລູກໄດ້ໃຊ້ໄດ້ຈ່າຍເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ແມ່ອ້ອຍຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີເດີເນາະ. ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ເດີນທາງໄປໃສມາໃສຂໍໃຫ້ປອດໄພ ໃຫ້ແມ່ອ້ອຍຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ເບິດທັງຄອບຄົວເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ດີມີແຮງ. ສາວແວວກໍອວຍພອນບໍ່ເປັນ ມີແຕ່ຄຳວ່າຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເດີເນາະ ເດີນທາງປອດໄພ ໄປທາງໃດມາທາງໃດກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສາທຸ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ບອກກ່ອນໜ້ອຍໆ ຊິວ່າເງິນອີ່ຫຍັງວ່າຊັ້ນ.
ເນາະ ເອີ ວ່າໄດ້ບໍ່ທັນຮູ້ເດ້ນີ້.
ຄືໃຫ້ຫຼາຍແທ້ວ່າຊັ້ນ. ອັນນີ້ນັ້ນ
ແປກຢູ່ເດ້
ແມ່ເພິ່ນຕັ້ງໃຈໄວ້ເນາະ ໃຫ້ເງິນຂອງຂວັນປີໃໝ່.
ໂອ້
ມັນຜ່ານປີໃໝ່ມາແລ້ວ ແຕ່ວ່າແມ່ເພິ່ນຫາກຳລັງມີໂອກາດ ຫາກຳລັງມີເວລາຊີ້ນະ.
ໂອ້ຍ
ຈັກໜ່ອຍຊິວ່າ ອ້າວ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາຫຍັງວ່າຊັ້ນນະ.
ຄືວ່າໄດ້ເງິນໄດ້ຫຍັງມາແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າແມ່ເພິ່ນນັ້ນເວົ້າກັບບ່າວຕ້າຕັ້ງແຕ່ປີໃໝ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນວ່າຢາກໃຫ້ເປັນຂອງຂວັນພີ່ນ້ອງເນາະ ຢາກໃຫ້ເປັນຂອງຂວັນ
ຂອງຂວັນປີໃໝ່.
ເອີ ຂອງຂວັນປີໃໝ່. ແຕ່ວ່ານີ້ມັນກໍຊິເຂົ້າເດືອນ 2 ເດືອນ 3 ແລ້ວລະບາດ.
ເດືອນ
ເດືອນ 3.
ເອີ ແມ່ເພິ່ນກະ ເອີເນາະ ຍັງບໍ່ລືມພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແຕ່ກໍຍັງເປັນປີໃໝ່ຄືເກົ່າ.
ແມ່ນໆ
ຍັງເປັນປີໃໝ່
ຄືກັນກັບເຮືອນຕາໜຸ່ມນີ້ ເຮືອນຕາໜຸ່ມສາວຕ້ານີ້ ແມ່ເພິ່ນກໍວ່າຊິເຮັດໃຫ້ຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ ກ່ອນເຮືອນຊິແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າເນາະ ຫາກລັງມີໂອກາດ ຫາກລັງມີເວລາ
ລືມເນາະ.
ຊ່ວງນີ້ເນາະ ກໍເລີຍມາສືບຕໍ່ ເພາະວ່າບາງຄົນເພິ່ນກໍວ່າຄືບໍ່ຊ່ອຍນ້ອງແວັບ ຄືບໍ່ຊ່ອຍນ້ອງໂມ ຄືບໍ່ຊ່ອຍຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ ວ່າສາວຕ້ານັ້ນໄດ້ພໍຢູ່ພໍອາໄສແລ້ວ ແຕ່ວ່າທັງນີ້ທັງນັ້ນມັນກະເປັນສິ່ງທີ່ຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຕັ້ງໃຈໄວ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກໍເລີຍດຳເນີນຕໍ່ໃຫ້ມັນແລ້ວ ໃນສິ່ງທີ່ເພິ່ນເຄີຍເວົ້າໄວ້ ຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ແລ້ວໂຕນີ້ແລ້ວກໍຈັ່ງພິຈາລະນານຳກັນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຈະແນວໃດ ເພາະວ່າແມ່ເພິ່ນກໍເວົ້າທໍ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເພາະສະນັ້ນກະ ดีมกดีใจนำสาวต้าเนาะ แล้วก็เอาดีมกดีใจนำบ่าวเวียดนะ น้องแววตา น้องต้นกล้า แล้วก็น้องมินนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ให้
หลายคนได้รอบนี้เนาะ
เพิ่นให้เป็นของขวัญปีใหม่เพิ่นว่าเนาะ ก็ได้
โดย
บ่ได้ใช้ค่าน้ำมันพี่น้องเนาะ ก็ขอบมุกขอบใจแม่เพิ่นหลายๆ เนาะ เอา โอเค จะกินหมากหมูก่อนซะเนาะพี่น้องเนาะ โดย เอา สบายดี เอิ้น FC เพิ่นกินนำแน่นี่
น้องเด้อ หมากหมูปลาอ้อย
เอาโลดนะ
ไม่หลายดอก มันเครื่องกระสอบ
อ้อยกินบ่แล้ว
อ้อยกินบ่ละ
อย่ามันเนาะ เอากิน กิน กิน เนาะ เอา โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ สิหากินข้าวกินน้ำก่อน เพราะว่าเขาช่างเพิ่นกินได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลงไปหาน้องกลมพี่น้องเอ้ย สาวต้าเพิ่นก้อยปลาเนาะให้กินก่อน เพราะว่ามื้อนี้บ่าวต้าซื้อปลานิลมาพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็บางทีอาจจะเปลี่ยนเมนู ซื้อชิ้นหมอกชิ้นหมูแหละพี่น้องเนาะ จนกว่าเงินที่แม่เพิ่นฝากมามันเบิดพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เอา พี่น้อง จั่งใดก็ขอขอบมุกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณทางแม่อ้อยเนาะ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย ก็ขอให้ทางแม่เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทองเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เดินทางไปมาทางใดขอให้ตลอดปลอดภัย คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเพิ่นเด้อเนาะ รวมถึงพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ บ๊ายบาย